แผนที่ความเครียดบนใบหน้าแล้วก็ในตับของคุณค่ะ หมอกุ๊กไก่พูดบ่อยมากคอร์ติซอลเนี่ยคือฮอร์โมนความเครียดนะคะ ถ้ามันสูงเรื้อรังนะคะ หรือว่าภาวะเครียดเรื้อรังเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คอลลาเจนเนี่ยเสื่อมเร็วนะคะ เราสามารถดูได้ง่ายๆ จุดหนึ่งบนใบหน้าเลยนะคะ ก็คือหน้าผากของเรานั่นเองค่ะ หน้าผากเนี่ยนะคะ ถ้ามีเส้นชัดๆ เยอะๆ รอยเยอะๆ ริ้วถี่ๆ เส้นๆ เยอะๆ เราอาจจะมีความเครียดนะคะ พลังงานความเครียดเนี่ยนอกจากที่สมองแล้วนะคะ มันยังเครียดที่ตับด้วยนะคะ แปลว่าธาตุไฟในร่างกายเนี่ยอาจจะสูงเกินไปค่ะ จะบอกวิธีแก้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่มีเส้นที่หน้าผากนอกจากการไปโบท็อกแล้วนะคะ ใครอยากมาโบแอบขายของนิดนึงนะคะ มาโบท็อกกับหมอกุ๊กไก่ได้นะคะ เพราะว่ามือเบาค่ะอ่ะต่อต่อต่อวิธีแก้ง่าย ๆนะคะ ที่ไม่ต้องหาหมอแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทหนึ่งเลยนะคะ การนวดขมับค่ะ แล้วก็นวดหว่างคิ้วนะคะ กดนวดหว่างคิ้วเบาๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็นวดไปถึงหน้าผากเลยค่ะ เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงมาตรงนี้ หรือถ้าใครไม่อยากนวดจะทำแค่นี้ก็ได้นะคะ แบบนี้อ่าวันละ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็จะช่วยให้เส้นตรงนี้จางลงนะคะ ใครที่เป็นลึกแล้วมันก็ไม่จางนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้เป็นมากขึ้น และใครที่อยากได้เทคนิคลัดนะคะ ก็มาโบท็อกกับหมอกุ๊กไก่ได้เลยที่ณัชยาคลินิกนะคะ